ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ ไปผมขายเดลิกดีวะผมโอนเดลิกก่อนสุ่มแม่งเลยวันนี้แหละไม่ต้องคิดเยอะไปตามคนดูมา ตามคนดูมา เดี๋ยวสุ่มเลยเนี่ย ขายเดลิกเนี่ย โอนเวลก่อน ขายเดลิกขายเดลิก สุ่ม115ไป อันนี้โอนให้วินิซูสแล้วกัน แปะไว้ก่อนวินิซูสซื้อขายไม่ได้ฝากไว้ก่อน วินิซูสนี่ก็ FC ผมจริงๆเลยนะมีทุกร่าง ไม่มีร่างไหนที่ไม่เคยเล่นนะวินิซูสเนี่ยเล่นแม่งทุกร่าง OVR ลดเลยเนี่ยหาเรื่องไหมล่ะ คนมันหาเรื่องเนี่ยหาเรื่องเจ๊งเนี่ยอยู่เฉยๆก็ไม่เจ๊งหรอกแต่มาหาเรื่องเจ๊งเนี่ย โอ้ถ้าได้เฟอร์ดินานด์นะ เอาเรื่องอยู่นะเฟอร์ดินานด์เนี่ยเอามาลองก่อนด้วยถ้าได้อะ แล้วที่ผมไม่ได้ดิแต้มไม่พอดิ อันนี้ก็ขาดอีกหน่อยนึงอะแต่ไปแลกเพิ่มได้ไปแลกเพิ่มในนี้ได้ อันนี้สุ่มฟรีล้างเกลือไปหนึ่งก่อน ถ้าได้ตัวดีๆก็ เลิกไม่สุ่มแล้ว115นี่อะมันแลกในนี้ได้นี่อะ เมื่อกี้ผมมี300ป่ะมีเท่าไหร่วะมี304แลกเพิ่มอีกเท่าไหร่196มันแลกได้ทีเดียวเลยป่ะวะไม่ได้แลกได้ทีละ100แลกเลยเนี่ยแลกเลย กดไลค์ใครเข้ามากดไลค์เดี๋ยวซุ่มแล้ว96ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวนี้นับดาว เร็ว กดเลย100ไลค์ต้องมา เนี่ย500แล้วเนี่ยขายเดลิกรเดลิขายไม่ยากหรอก อยู่ไหนอะอยู่นี่ โอ้โหแม่งมาขายไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็ขายได้รอขายเดลิกได้ด้วยเนี่ยระหว่างนี้ก็ไปเรียกเพื่อนมาใครอยากเห็นคนเจ๊งก็มา อ๋อออกแล้วนี่หว่า ดีออกแล้วเนี่ย ซื้อตัวอะไรอะถูกสุดก็เอาตัวถูกสุดอะเอ็นคุณครูอะไรไม่ต้องรอ783เนี่ยซื้อเลย ไป101ชิวๆอยู่แล้ว เอาทำไมรับไม่ได้อะ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าวแม่งหลอนแล้วหลอนแปลกๆหลอนแบบโคตรใช่ <laughs> หลอนแบบโคตรใช่ เนี่ยแม่งหลอนเฉยนะหลอนแบบใช่ๆอยู่ๆก็หาเรื่องเจ๊งมา EP นี้ก็อยู่ๆก็หาเรื่องเจ๊งมา ไม่เจ๊งหรอกเอาจริงๆอ่ะถ้าได้ตัวขายได้มันไม่เจ๊งอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ได้ลุ้นแหละเอากุลหลงกุลิตอะไรอย่างงี้นะเอาจริงๆนะอยากได้เฟอร์ดินานด์ อยากจะเอามาลองไม่ใช่อะไร อาการคนมีดวงใช่เซิร์ฟเวอร์มันหน่วงให้แล้วใช่ปะมันคืออาการของคนมีดวงเอาสูตรอะไร พิมพ์สูตรมาดิจะให้ใช้สูตรอะไรเดี๋ยวผมขอคัดเลือกสูตรก่อน พี่อยากได้เบอร์อะไรรอแสงตามเบอร์เลย แสงตามเบอร์เหรอ เฟอร์ดินานด์เบอร์อะไรอ่ะเบอร์5เฟอร์ดินานด์อ่ะ5แสง5แสงไป 1 2 3 4 5ไป เฟอร์ดินานด์ทองอังกฤษปะ เฮ้ยกุลิตปะเนี่ย โอ้ ของจริง ฮัลโหล โอ้โคตรคุ้ม เฮ้ย โคตรคุ้ม โอ้กำไรเท่าหนึ่ง เค โอ้ย เฮ้ย คุ้มจัดจัด กำไรเท่าหนึ่งอ่ะพูดได้เลย โอ้ โหไม่ใช่เท่าหนึ่งด้วยขายได้2,000 ล้านไม่ใช่เท่าหนึ่งด้วย เท่ากว่า โอ้เมื่อวานเติมเงินไป300ไม่ได้อะไรเลยวันนี้มาได้กุลิตเอาอย่างเรื่อง โอ้โห ของจริงจัดจัด ขายดีครับรออะไร 2,100 ไปดิ เชี่ยมันของจริงว่ะ จบเลยนิ่มๆอุ้ยวางแผนเสริมทีมเลยแบบเนี้ย เอาไงดีว่าวางแผนเสริมทีมเลยดีกว่า CB ก็บาโตนี่ไม่ก็ลูซิโอตัวฟรี ลูซิโอ ก็เหลือ CM กับ CDM ป่ะถ้างั้น เอา CDM ก่อนแล้วกัน CDM ผมมองมาเทอุสนะเฮ้ย ขายได้แล้ววะดิ RB ผมเขียนก่อนคาฟู114คาฟูไม่ต้องซื้อลูซิโอบาโตนี่ไม่ต้องซื้อซีแมนต้องซื้อซีแมนอาจจะเกือบต่ำสุด ถูกไหมก็ประมาณ222ล้านป่ะอาจจะประมาณนั้นแล้วถ้าซื้อมาทิวุฒอีก400ตีกลมๆไป420แล้วกันก็เป็น642เอารับมาก่อนเลยแล้วกัน เงินเย็นๆอ่ะถือไว้ เนี่ย เดี๋ยวต้องคำนวณเงินด้วยไม่ใช่เงินไม่พอ RW แจราคาเท่าไหร่ แจ712รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย 1,350 ตีกลมๆ 1,400 เลย 1,400 แล้วผมมีเงินอยู่อีกอ๋อผมเหลือเงิน500 ล้านนะตอนเนี้ย ให้เสริม CM อีกตัวหนึ่ง ซื้อแจก่อนเลยไหมล่ะคนมันใจร้อน ต้องจัดแจนี่ผมว่าซื้อได้เลยป่ะวะ เนี่ย เท่าไหร่715ไปอ่ะ715ไป อ่ะ715ไป ชิวชิว คนมันชิวชิว ซื้อ CDM ไหม C-Man ยังไม่ต้องซื้อรอราคาลง CDM มาเทอุสเนี่ยแหละผมว่าผมปักธงแล้ว ซื้อต่ำสุดไปผมว่านะ4ล้าน409เนี่ย410แล้วกันเผื่อมีคนปล่อย 410ก็เหลือแค่ CM ป่ะ CM จะเสริมอะไรอ่ะ CM เหลือเงินประมาณ500อ่ะเกือบเกือบ500ตัวอะไรผมอยากเล่นกอเลตก้าว่ะ นะผมอยากเล่นกอเลตก้าว่ะ ผมอยากเล่นอ่ะผมจัดนะกอเลตก้า ไปลุย ผมอยากเล่นจริงๆกอเลตก้าเอ้าซื้อได้แล้วเว้ยแจป่ะ น่าจะแจแจมาแล้วหนึ่ง หวาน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  โอ้โหทีมแม่งโคตรฟูเลยว่ะ อยู่ๆทีมก็ฟูเฉยว่ะ เอาเรื่องดิ เอาอย่างเรื่องดิอยู่ๆทีมฟูเฉยอะ ได้กุลิตตัวเดียวทีมฟูเลย <laughs> พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ ใครอยากดูผมสุ่มการ์ดบอลนะผม ขอโปรโมทนิดนึงอันนี้การ์ดบอลนี้นะ1บล็อกพรุ่งนี้จะสุ่ม1บล็อกนะ ก็น่าจะช่วงเย็นแล้วกันจะได้ stream FIFA MOBILE ต่อด้วยเลยดีไหม ตอนเย็นพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเปิดการ์ด1บล็อกไปเนี่ยดูจากผลโหวต229 คนเนี่ย ใครโหวตต้องมาดูนะเว้ยไม่มาถ้าไม่มาขอให้ขี้ไม่ออก ขอให้ท้องผูกหรือไม่ก็ขี้แตกอ่ะแช่งไว้ก่อนถ้าใครไม่มา <laughs> โอเคนะพูดแล้วนะ สัญญานะเนี่ยใครที่มาโหวตเนี่ยสัญญาเลยต้องมานะ ใครบอกไม่ใช่ก็มาได้นะไม่ว่ากันนะครับผม นะสุ่มการ์ดบอลพรุ่งนี้นะบล็อกนี้มีอะไรบ้างนะขอนำเสนอนิดนึงก็เอาจริงมันมีลายเซ็นด้วย แล้วก็มีการ์ด rare ที่หายากๆอ่ะบล็อกนึงมันประมาณ1,000 บาทแต่ว่าถ้าผมได้การ์ด rare ถ้าได้ฮาแลนด์การ์ด rare สุดของมันอ่ะ ก็จะขายได้เกือบ 2,000 อ่ะ 2,000 กว่าด้วย2,000 กว่าบาทด้วย ถ้าได้ฮาแลนด์ rare สุดอ่ะก็คือคุ้มก็คือคุ้ม ยังไงก็มาดูนะส่วนใครอยากสุ่มตามนะผมสามารถไปสุ่มตามกันได้ ก็ซื้อทาง SHOPEE LAZADA ได้นะผมมีลิงก์อยู่ผมแปะลิงก์ไว้ให้เนี่ยใต้ stream นะครับมันจะมีซื้อสินค้าผ่าน LAZADA เห็นไหมอันน่ะลิงก์นั้นก็คือการ์ดบอลอันนี้เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ซื้อผ่าน SHOPEE ก็เหมือนกันมันก็คือลิงก์นี้เลยนะใครอยากสุ่มตามก็ ซื้อกันได้นะผมไปจัดกันได้ มีขายเป็นซองขายเป็นบล็อกก็มี ขายเป็นซองมี4ซอง12ซองยกบล็อกก็24ซองถ้าอยากสุ่มตามมานะ เนี่ยทีมผมนะสกอตเตอร์เบิร์กนะจะกลายเป็นลูซิโออะน่าจะลูซิโอแหละ หรือไม่ก็บาโตนี่แหละอย่างแย่ สองตัวนี้แหละ แล้วก็เจมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น คาฟู114นะครับผมส่วน CM เบลลิงแฮมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกอเลสกา แล้วโกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นซีแมนแค่นี้เลย ที่เหลือก็ตามนี้ นั่นแหละที่เหลือก็ตามนี้เลย แบบเถื่อนๆ OR จะขึ้นป่าวะทุกคนคิดว่าผมว่าน่าจะขึ้นป่ะอาจจะเป็น138ป่ะ ถ้าได้เสริมไอตัวที่ผมพูดมาเนี่ย อาจจะ138นะเป็นไปได้อยู่ เงินเหลืออาจจะเทน30แม่งทั้งทีมเลย ดีป่ะก็น่าจะ work อยู่นะ ภาพประวัติศาสตร์เลยวะสุ่มได้กุลิตเนี่ย แม่งภาพประวัติศาสตร์ของจริง ไม่เคยคิดหรอกว่าตัวเองจะสุ่มได้ตัว2,000 ล้านอ่ะ